สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับก๋วยจั๊บคนเดิมค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เช่นเคยค่ะ และผลิตภัณฑ์ที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือ Brightening Eye Wake Up Cream ค่ะ หรือ อี ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ ตัว อี ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เป็นครีมบำรุงผิวรอบดวงตาค่ะ เนื้อครีมซึมเร็วค่ะ และที่สำคัญไม่เหนียวเหนอะหนะเลย จึงเหมาะนะคะที่จะเป็นตัวช่วยนะคะ ให้ความชุ่มชื้นบริเวณผิวรอบดวงตา นอกจากนั้นยังช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ และรอยหมองคล้ำค่ะ โดยเฉพาะรอยหมองคล้ำที่เกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ นอกจากนั้นนะคะ สารสกัดในตัวผลิตภัณฑ์ยังมีส่วนช่วยเติมเต็มร่องลึกริ้วรอยต่างๆ รอบดวงตาได้อย่างดีเช่นกันค่ะ ค่ะ วิธีใช้นะคะ ก็ทาให้ทั่วบริเวณรอบดวงตาเป็นประจำทุกครั้งก่อนเข้านอนค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์สำหรับดูแลผิวรอบดวงตานะคะ ผลิตภัณฑ์ Brightening Eye Wake Up Cream นะคะ หรือ อี ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถสร้างธุรกิจให้กับคุณได้เช่นกันนะคะ มาเริ่มต้นก้าวแรกของความสำเร็จกับ Barami Lab ด้วยบริการที่ครบวงจรนะคะ